ตัวนี้
เสียดายองค์นี้เส้นคอไม่ติดเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ แต่มันสวยอยู่
อ๋อพี่มองว่าผิวสวยเลยครับ
ครับ เนี่ยครับ สีเหลือง สีเหลืองนะ แต่ข้างหลังไม่ได้ถ่ายไว้
อ๋อ
ครับครับ
พี่เปิดไว้เท่าไหร่นะ
แปดแปดแปดถ่ายไหวปะ
อ๋อพี่ลองเอามาดูก่อนดีกว่าพี่
ครับครับครับลองนะ
โอ้ยสีแดงก็ สี
สีแดงฟันปลาดีด้วยฟันปลาแนวนอนด้วย
เหรอ เอาเหรอสีฟ้ายังไม่ได้เหรอพี่
ครับ ยัง
อ่าพี่โอเค
โอเคครับโอเคครับ
ครับพี่
ครับ
เอามาดูก่อนนะพี่นะ
ครับครับโอเค
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
ประเดิมแต่เช้าเลยวันนี้80 ปีกรมตำรวจชั่วโมงนี้เป็นพระที่ซื้อง่ายขายคล่อง แล้วก็ มีเหรียญ ห่วงเชื่อมสภาพพอสวย กรมหลวงชุมพรอีกหนึ่งเหรียญ แล้วก็มี นี่ เจ้าคุณนอปกเจเล กรมตำรวจพร้อมกล่องเดิม สมเด็จวัดระฆัง100 ปี มีพระ ที่ นี่ไม่ค่อยได้ซื้อนะครับนี่ พระ กริ่ง พระกริ่ง อาจารย์เฉลิมชัยพิมพ์เล็กเนื้อเงิน สภาพสวยเมื่อก่อน 4-5 หมื่นตอนนี้10,000 กว่าบาทเองนะครับ พระกริ่งอาจารย์เฉลิมชัยเนื้อเงิน อาจารย์ทำได้สวยมากนะพิมพ์นี้ แล้วก็มี นี่ ชั่วโมงนี้ซื้อง่ายขายคล่อง หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับรุ่น6 รอบ โสธร08สภาพ ไม่สวยเท่าไหร่ 80 ปีกรมตำรวจองค์นี้ผิวสวยมาก เนื้อเงินพ่นทราย องค์นี้เส้นคอสวย เป็นเนื้อเงินขัดเงา ได้มาพร้อมสภาพเลี่ยมทอง นี่เหรียญเก่า เนื้อเงิน วัดท่ากระบือเสียดายสภาพตัดหู เหรียญหลวงพ่อคูณปี 17บล็อก สายฝน แล้วก็ห่วงเชื่อมบล็อกนิยมพอขีด พระใสรุ่นแรก พร้อมเลี่ยมเดิม คุด หลวงพ่อเสงวัดบางนา องค์นี้ผิวสวยแดง ดูง่าย เสียดายปลายจมูก หัก ส่วนองค์นี้พระสมเด็จวัดระฆัง100 ปีพิมพ์ไข่ปลาเรือน แล้วก็เหรียญกรมหลวงชุมพร หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ส่วนองค์นี้ก็เป็นพระยาพิชัยดาบหัก เหรียญพระยาพิชัยดาบหัก นี่หลวงพ่อโสธรปี 2500 หน้ากลางนะครับ นี่นะครับ สภาพผิวค่อนข้างเดิม แล้วก็มีหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด อันนี้เป็นพิมพ์มีเมตตารุ่น 4 เนื้อทองแดงมีเมตตา แล้วก็ หลวงปู่ทวดรุ่น 4 พิมพ์ 10 ขีดเนื้ออัลปาก้า ส่วนเหรียญนี้เป็นรุ่น 4 เหมือนกันนะครับ แต่เป็นพิมพ์ช้างป้อง ใครมีพระเครื่องแบบนี้มาขายได้ที่ร้านบ้านพระแท้นะครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงแรมรัตนชล จังหวัดชลบุรี นี่นะครับร้านผมหาไม่ยากนะครับ เปิดบริการทุกวัน เหรียญนี้เป็นเหรียญ รอยพระพุทธบาทเกาะสีชังสร้างปีพ.ศ. 2435 เป็นเหรียญแรก ที่เป็นเหรียญพระของเมืองไทยนะครับนี่นะครับ นี่อายุ100 กว่าปีเนื้อทองแดง ปั๊มข้างกระบอกติดโบเลื่อยโบใช้วิธีการเลื่อยนะครับแล้วก็เชื่อมติด ร5เป็นผู้ดำริให้จัดสร้างนะครับเหรียญรุ่นนี้ ต่อไป นี่เหรียญนี้ เหรียญพระพื้นที่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโทนวัดเขาน้อยคีรีวัน นี่นะครับพระพื้นที่ชลบุรี แต่เหรียญนี้สภาพ ถือว่า สวยมาก ราคาไม่แพงนะครับ ต่อไปเป็นพระขุนแผนสากหักราคาไม่แพงนะครับหลวงพ่อสาครปลุกเสก เหรียญ6รอบหลวงพ่อสาครเนื้อนวะ สภาพนี้ หลักหมื่นนะครับหมื่นกว่าบาท บางคนคิดว่าพระ หลักพันต้นๆไม่ใช่นะครับนี่นะครับ เหรียญรุ่น6รอบหลวงพ่อสาคร